เมื่อช่วงบ่ายของวันที่ 22 ตุลาคม 2568 กรมทางหลวงกระทรวงคมนาคม ได้เปิดทดลองให้บริการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 82 หรือว่า M82 เชื่อมต่อวงแหวนกาญจนาภิเษกด้านใต้ จากต่างระดับบางขุนเทียนถึงเอกชัยอย่างเป็นทางการ โดยมีนายพิพัฒน์รัชกิจประการรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นประธาน และเปิดให้ประชาชนได้ใช้ทางตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาของวันที่ 22 ตุลาคมเป็นต้นไป เพื่อประชาชนสามารถทดลองใช้เส้นทางจริง พร้อมการอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยอย่างเต็มที่จากกรมทางหลวงค่ะ
วันนี้ก็ เป็น อีกวันหนึ่งนะครับที่กระทรวงคมนาคม ได้ส่งมอบพื้นที่การใช้งานให้กับ ผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ได้ส่งมอบถนนสาย M82 นะครับ ซึ่งเป็นระยะทางประมาณ 10.3 กิโลเมตร ซึ่งเราจะเริ่มเปิดตั้งแต่เวลา 16.00 น.เป็นต้นไปนะฮะแล้วก็เปิดใช้ตลอด ใน 3 ช่องทาง ซึ่งในการที่เปิดในการทดลองใช้ชั่วคราวเนี่ย ก็สิ่งที่จะฝากเพื่อนๆผู้ขับขี่นะครับ สำคัญที่สุดก็คือ การจำกัดความเร็วนะครับสำหรับรถยนต์ทั่วไปก็ที่ความเร็วประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และถ้าหากเป็นรถบรรทุก ก็จำกัดความเร็วที่ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งในส่วนต่างๆเหล่านี้ทาง กรมทางหลวงเราก็มี CCTV ที่จะ มอนิเตอร์ตลอดเวลานะครับซึ่งหากใครทำผิดกฎจราจรเราก็จะมีการตักเตือนแต่ยังไงก็ขอความกรุณาสำหรับผู้ขับขี่นะครับว่ายังไงเพื่อความปลอดภัยของตัวพวกเราเองก็ช่วยปฏิบัติตามกฎที่กรมทางหลวงได้กำหนดเอาไว้นะครับ
นายพิพัฒน์รัชกิจประการรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้เปิดเผยว่าการเปิดทดลองให้บริการมอเตอร์เวย์ M82 ก็เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการจราจรและโครงข่ายการเดินทางและการขนส่งที่มีมาตรฐานสูงสู่ภาคใต้โดยเป็นช่วงที่ก่อสร้างแล้วเสร็จสมบูรณ์ในระยะทางประมาณ 10.3 กิโลเมตรเชื่อมต่อถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกด้านใต้จากทางแยกต่างระดับบางขุนเทียนจนถึงเอกชัยโดยยังไม่เก็บค่าผ่านทางและในโอกาสอันสำคัญนี้ก็ได้มีผู้บริหารระดับสูงเข้าร่วมเป็นสักขีพยานอย่างพร้อมเพรียงค่ะ มอเตอร์เวย์ M82 ที่พร้อมในการทดลองเปิดให้บริการในครั้งนี้ จะเชื่อมต่อวงแหวนกาญจนาภิเษกด้านใต้ ช่วงต่างระดับบางขุนเทียนถึงเอกชัย ระยะทางรวม 10.3 กิโลเมตร ประกอบด้วยส่วนที่ดำเนินการก่อสร้างโดยกรมทางหลวง 8.3 กิโลเมตร และเป็นส่วนที่ดำเนินการโดยการทางพิเศษแห่งประเทศไทย ภายใต้โครงการทางพิเศษสายพระราม 3 ดาวคะนอง วงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตก อีกประมาณ 2 กิโลเมตร มีรายละเอียดจุดเข้าและออกดังนี้ก็คือ ฝั่งขาออกเมืองจุดที่ 1 จากทางด่วนวงแหวนกาญจนาภิเษกด้านใต้บางพลีสุขสวัสดิ์พระราม 2 ให้ชิดซ้ายก่อนถึงต่างระดับบางขุนเทียนประมาณ 2 กิโลเมตร สังเกตป้าย M82 มุ่งหน้าสมุทรสาครสมุทรสงคราม จากนั้นวิ่งออกช่องทางด้านซ้าย ผ่านด่านเก็บค่าผ่านทางของทางด่วนและเข้าสู่ทางยกระดับ M82 โดยสามารถวิ่งต่อไปได้อีกประมาณ 10 กิโลเมตร จะถึงปลายทางเป็นทางลงจากทางยกระดับไปยังถนนพระราม 2 เพื่อมุ่งหน้าต่อไปมหาชัย หรือมุ่งหน้าไปทางเลี้ยวเข้าถนนเอกชัยได้ค่ะ ส่วนฝั่งขาออกเมืองจุดที่ 2 จากถนนพระราม 2 ฝั่งขาออก บริเวณถัดจากห้างบุญถาวรสาขาพระราม 2 จะมีทางขึ้นทางยกระดับ M82 โดยสามารถวิ่งต่อไปได้อีกประมาณ 4 กิโลเมตร จะถึงปลายทาง เป็นทางลงจากทางยกระดับไปยังถนนพระราม 2 เพื่อมุ่งหน้าต่อไปมหาชัย หรือมุ่งหน้าไปทางเลี้ยวเข้าถนนเอกชัยได้ค่ะ ฝั่งขาเข้าเมืองจากถนนพระราม 2 ฝั่งขาเข้าที่วิ่งมาจากมหาชัย หรือเลี้ยวมาจากถนนเอกชัย ให้สังเกตป้าย M82 ไปพระประแดง จะมีทางขึ้นทางยกระดับ M82 บริเวณหน้าวัดราชรังสรรค์จากนั้นวิ่งบนทางยกระดับไปได้ประมาณ 4 กิโลเมตร สังเกตป้ายบอกทางบางแคบางบัวทอง จะเป็นทางลงจากทางยกระดับไปยังถนนพระราม 2 เพื่อมุ่งหน้าไปดาวคะนอง หรือเลี้ยวซ้ายที่ต่างระดับบางขุนเทียน ไปเข้าถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกด้านตะวันตก เพื่อวิ่งไปบางแคหรือว่าบางปะอินได้ หากขับเลยป้ายทางออกบางแคบางบัวทองตรงนี้ วิ่งต่อไปอีกประมาณ 6 กิโลเมตร ก็จะเป็นทางบังคับเลี้ยว ไปเข้าทางด่วนวงแหวนกาญจนาภิเษกด้านใต้ บางพลีสุขสวัสดิ์พระราม 2 ที่ต้องเสียค่าผ่านทาง และจะไม่มีจุดให้กลับรถออกมาค่ะ
และในสิ่งต่างๆเหล่านี้ แต่ก็ยังมีการที่จะมีการต่อขยายในช่วงของการทางพิเศษ ซึ่งก็คงจะต้องใช้เวลาอีกประมาณสัก จากนี้ไปประมาณสัก 6 เดือนกว่า 7 เดือนก็ประมาณสิ้นเดือนเมษาเราก็สามารถที่จะเปิดใช้ได้ตลอดเส้นทาง ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ถ้าเราจะเปิดใช้ได้ตลอดระยะทาง 45 กิโลเมตร ก็น่าจะประมาณกลางปี 2569 ก็ยังไงก็ขอฝากนะครับ ให้ช่วยกันประชาสัมพันธ์และที่สำคัญก็ขออภัยสำหรับความไม่สะดวกนะครับ จากนี้เป็นต้นไปก็คือกลางปีหน้าเราก็จะมีความสะดวกสำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนจากกรุงเทพมหานครเพื่อเดินทางไปสู่ภาคใต้ของประเทศไทยของเรา ถ้าเราทั้งหมดเสร็จทุกช่วง ก็น่าจะมีการประหยัดระยะเวลาไปประมาณสักใกล้เคียง1 ชั่วโมง แต่เฉพาะ 10.3 กิโลเมตรนี้เราก็สามารถประหยัดระยะเวลาในการเดินทางได้ถึงประมาณ 30 ถึง 40 นาทีโดยประมาณครับ
โดยโครงการมอเตอร์เวย์ M82 นี้จะช่วยเพิ่มความสะดวกรวดเร็ว และเป็นทางเลือกใหม่ที่สำคัญในการเดินทางจากกรุงเทพและปริมณฑลสู่ภาคใต้ ช่วยลดระยะเวลาการเดินทาง บรรเทาปัญหาการจราจรติดขัดบนถนนพระราม 2 บริเวณทางแยกต่างระดับบางขุนเทียน ทางนี้ได้ด้านความปลอดภัย กรมทางหลวงได้ดำเนินการตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม โดยวิศวกรจากกรมทางหลวง ร่วมกับสำนักงานปลัดกระทรวงคมนาคม การทางพิเศษแห่งประเทศไทย และวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้ร่วมกันดำเนินการตรวจสอบคุณภาพงานด้านวิศวกรรมอย่างละเอียดในขั้นสุดท้าย เมื่อวันจันทร์ที่ 10 ตุลาคม ทั้งในส่วนของงานทางและสะพาน งานระบบไฟฟ้า แสงสว่างป้ายจราจร และป้ายแนะนำเส้นทาง เพื่อสร้างความมั่นใจสูงสุดให้แก่ผู้ใช้เส้นทาง พร้อมทั้งได้ประสานข้อมูลให้กับผู้ให้บริการระบบแผนที่นำทางแอปพลิเคชัน Google Map แล้วด้วยค่ะ ในส่วนการก่อสร้างทางยกระดับในส่วนที่เหลือก็คือช่วงเอกชัยบ้านแพ้ว ที่ปัจจุบันมีความคืบหน้ากว่า88%กรมทางหลวงจะกำกับดูแลและเร่งรัดก่อสร้าง ภายใต้มาตรการความปลอดภัยขั้นสูงสุด เพื่อให้โครงการแล้วเสร็จและสามารถเปิดทดลองให้บริการได้ตลอดเส้นทางในช่วงกลางปี 2569 รวมทั้งเร่งรัดประมูลการคัดเลือกเอกชนร่วมลงทุนในการดำเนินงานและบำรุงรักษา เพื่อสามารถเปิดให้บริการอย่างเต็มรูปแบบ และเริ่มเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางในปี 2571 ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเดินทางและขนส่งสู่ภาคใต้ ขยายศักยภาพเศรษฐกิจของประเทศไทยอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ